รวงใหญ่เม็ดใสน้ำหนักดี หอมปทุมท่ามะกา มีวิธีทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวมาชมแปลงนาหอมปทุม สวัสดีครับพี่จุ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ข่าวว่างามมากเลยหอมปทุมรอบนี้
ครับมันจะได้เยอะครับ
หน้านี้นะ
ครับ
อ๋อปกปกติก่อนหน้านี้เจอปัญหาอะไรบ้างพี่
โอ้โหมากเลยครับ ปัญหาข้าวดีดนี่อันดับหนึ่งเลย
อ๋อข้าวดีดด้วย
ครับ
อ๋อข้าวดีดด้วยแล้วก็ทำให้แล้วผลผลิตนะพี่
ได้น้อยครับ
น้อยนะข้าวดีดบางลงนะพี่เนาะ
บ้างครับ
แล้วก็อยากรู้เคล็ดลับ ทำไมเม็ดถึงได้ใสรวงถึงได้ยาวขนาดนั้นนะครับอยากรู้เคล็ดลับ ปกติถ้าเป็นทั่วไปนี่ใช้ถ้าสมมติเราใช้ปุ๋ยทั่วไปคือ
ปุ๋ยเคมีครับอ่า
อ่า ใบใบธงมันหมดสภาพก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ข้าวข้าวยังไม่ทันเข้าเม็ดเนาะ
ยังเลยครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูครับดูใกล้ๆโอ้โหพี่โจ
ครับ
เม็ดมันใสแจ๋วเลยเนี่ยหน้าเนี้ย
อืม
ว่าพี่พี่จุ้มมีเคล็ดลับยังไงเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ ผมก็ใช้ ฮอร์โมนฉีดธรรมดานะครับ
โอ้ใช้ฮอร์โมนฉีดธรรมดา
ครับ
อ่าแล้วก็บำรุงดิน
ปุ๋ย บำรุงดินครับบำรุงดินก่อนแล้วก็มาฉีดฮอร์โมนครับ
อ่าถ้าดินดี
ใช่
ดินดีแล้วก็ดินซุยธาตุอาหารดีเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้ผลผลิตนะพี่นะ
ใช่ พืชก็เหมือนได้แร่ธาตุ ไป อะไรนะ ไปบำรุงเม็ด เม็ดให้ใหญ่ขึ้นรวงได้เยอะขึ้นนะครับ
เออก็คือรอบนี้ผิดกับรอบที่แล้วเยอะเยอะใช่ไหมพี่
ผิดครับครับ
ปกติที่ว่าข้าวเตี้ยๆนี่ก็กระพือสูงใหญ่ขึ้นมา
ใช่ ล้มด้วยครับ หน้าเนี้ย ทุกทีต้องล้มด้วย
อ๋ออ้าวแล้วด้านนี้อะพี่
ไม่ล้มนะครับ ผมว่า
โอ้งั้นแสดงว่าต้นต้นแข็งนะ
ต้นแข็งแรงครับ ตั้งแต่เนี่ย
เออ
ตั้งแต่เราใช้ปุ๋ยสูตรเนี้ยครับ
โอ้อันนี้คือมีเคล็ดลับก็คือ กำจัดข้าวดีดก่อนข้าวดีดเคยยึดได้เนี่ยมันจะน้อยลงนะพี่เนาะ
น้อยลงครับ แล้วผลผลิตเราจะดีขึ้น
อ่า
อันดับแรกเลยอ่ะ ต้องเราต้องกำจัดข้าวดีดอันดับแรกเลยครับ
อ่าอันดับแรกเลย เออพอ
วัชพืชตรงนี้ตัวสำคัญเลย
อืมตัวแสบเลยใช่ไหมพี่
โอ้มากเลยครับ ใน
อ่า
ในในท้องทุ่งนี้ครับ
โอ้ อันนี้ให้ดูครับ คือเหลือน้อยมากเลยเนาะ
ก็เหลือน้อยครับ บางหน่อย บรรเทามากมากกว่างวดที่แล้วนะครับ
โหรอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยเนาะ
ดีเยอะเลยครับ แตกต่างกันเลย
เออ
แตกต่างกันเลยครับ พูด
อืม อันนี้คือประทับใจ
แน่นอน
แน่นอนเลยรอบนี้พี่จูบอก
มั่นใจเลยครับ